โหไม่ได้อัดอันนี้มานานมากแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันเริ่ม เรื่อง riding แม่งเป็นเรื่องรองละคือไม่มีปัญหาแล้วกับการออกไป interview indoor outdoor ตอนนี้ก็เลยมาเร่งทำเรื่องพวก paperwork ทำพวก template อะไรให้มันจบนะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการสัมภาษณ์เหมือนเดิม คุยกับ Motorbike Content Creator ท่านอื่นนะ แต่คราวนี้จะเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Content Creator อะ being content creator ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นแขนงแบบไหนอะไร แต่เป็นเกี่ยวกับ motorbike อะนะ มันจะมีประมาณ 10 ข้อนะ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเหมือนเดิม ถามตัวเองแล้วก็ ตอบให้ดูเป็นตัวอย่างเอาไว้เป็น guideline ให้ว่าเนี่ยคือคำถามที่น่าจะเจอนะ ก็อย่างที่เคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้ก็คือผมตัดสินใจที่จะขี่ bike ใช่ไหม แล้วก็ มันก็จะต้องมีเรื่องของการ บันทึกอะ เอาไว้เป็นหลักฐานเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือ เรื่องอะไรที่มันไม่น่าจะเกิดอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า ผม มี footage อยู่แล้วจากการขี่ใช่ไหม ก็คือเราก็ต้องมีแคมราไว้เวลาบันทึกอย่างที่บอกอะ ดังนั้นเนี่ย ทำไมเราถึงไม่ทำ content creation ไปเลยทีเดียวอะไรเงี้ย เพราะมันก็จะได้เป็นเรื่อง ครบเครื่องไปเลยไง เป็นเรื่องใหม่ที่เราอาจจะ ยังไม่ได้ทำ แล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตด้วย ส่วนการเลือก niche ของผมเนี่ย มันก็ง่ายมากเลย นั่นก็คือผมก็ดูจากตัวผมเองอะ ว่า ผมชอบอะไร character ผมเป็นแบบไหน และผมอยากจะนำเสนอ เขาเรียกอะไรอะ part of me อะส่วนของผมเนี่ย ไปสู่คน ไปสู่ประชาชนภายนอกอย่างไร ก็ ถ้าคนที่เห็นคอนเทนต์ของผม มาบ้างก็น่าจะเข้าใจ character ของผม น่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมอยากจะเสนอ แล้วก็น่าจะเข้าใจ niche ของผม โอ้อันนี้เหรอ อันนี้ ไม่เชิงตอบยากแต่คำตอบมันจะ plain มากเลย เพราะว่า คืออาจจะด้วยเพราะว่าเราเป็นเหมือนกับ ทำธุรกิจบริหารจัดการอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของ strategize อยู่แล้วไงมันก็จะต้องมีการคิดมันก็จะต้องมีการวางแผนมีการกำหนดยุทธศาสตร์ก่อนที่จะลงมือทำอะไรพวกนี้ บางอย่างเราก็อาจจะทำไปคิดไปแต่บางอย่างเราอาจจะต้องคิดก่อนทำใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย เช่นกัน มันก็ อาจจะเริ่มจากแบบเหมือนกับผมขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ผมก็จะคิดเรื่องของเราเป็น beginner เราก็จะคิดเรื่องการฝึกขี่ฝึกขี่อย่างเดียว เอาแค่ฝึกขี่อย่างเดียวเนี่ยแม่งก็คิดแล้วนะbeginner ที่มาหลังเราเขาจะเจออะไรบ้างผมก็ทำเป็นซีรีส์ขึ้นมา beginner to beginner rider to beginner riders ก็จะเป็นผมที่ ฝึกไปประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็มาพูด ให้ฟัง ว่าเนี่ย beginner เนี่ย ควรจะต้องฝึกอะไรแล้วจะเจออะไรบ้างแล้วก็ วิธีที่จะแก้อะไรยังไงก็ เพราะว่าผมเพิ่งก็เรียกว่ายังเป็น beginner อยู่แล้วกันนะก็ รู้ว่าเขาจะต้องเจออะไรเขาจะต้องกลัวอะไรเขาจะต้องก้าวข้ามอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็เป็นไอเดียมาแล้ว คืออย่างที่บอกมันมาจาก ลักษณะการทำงานกับลักษณะการใช้ชีวิตหรือลักษณะ character ของผมอะแล้วก็ เราก็คิดเหมือนกับวางแผนเนี่ยเราจะทำอะไรยังไงใช่ไหมพอเราทำเป็นขั้นเป็นตอนเราวัดผลของเราเราติดตามความคืบหน้าของเรามันก็เอามาทำเป็นไอเดียอะไรได้ไง หรือแม้กระทั่ง เมื่อกี้เรื่องฝึก เราขี่เที่ยวใช่ปะ ผมก็คิดไปละ character ก็เหมือนเดิมniche ของผมหรืออะไรเงี้ยผมก็ ไม่อยากเสียเวลาไงเราขี่ไปที่ที่แม่งเกิดประโยชน์อาจจะมี การต่อยอดทางด้านธุรกิจอาจจะมีการ พัฒนาตนเองเพิ่มขึ้นผมก็ทำเป็น route plan ขึ้นมาว่าเนี่ยโอเค ในการฝึกขี่เราจะไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยมันก็มีไอเดียเพิ่มขึ้นมาไง หรือแม้กระทั่งเราใช้ tools ใช้ engine อะไรที่ในยุคปัจจุบันน่ะ AI เอ่ย Analytics ทั้งหลายแหละ Stats ข้อมูลพวกนี้มันมีบนอินเทอร์เน็ตไงเราไปเปิดดูเรื่อยๆถ้าเรามีความรู้เรื่อง stats เรื่อง data analysis พวกนี้เราดูมันก็จะมีไอเดียเพิ่มคือไอเดียมันมีอยู่ทุกที่อ่ะถ้า พูดไงดีอ่ะคือถ้ามีสมองอ่ะแล้วถ้าเปิดใจรับอ่ะ คิดได้ตลอดอย่างตอนเนี้ยผมมีไอเดียคอนเทนต์แบบ ทะลุไป5ปี7ปีแล้วอะณปัจจุบันนี้คงจะถึง10แล้วอะคือต่อให้ออกทุกวันด้วยนะ365คลิปเนี่ย มันเยอะจนแบบ เนี่ยไอเดียมันอยู่รอบตัวจริงๆอะ ผมคิดว่า น่าจะเหมือนกับทุกคนแต่ผมอาจจะมีเรื่องพิเศษมันคือที่บอกว่าเหมือนกับทุกคนก่อนคือ ไม่ลงมือทำแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ละคือก็ลงมือทำไปเลยห่วย หรือไม่ได้คุณภาพผมไม่สนผมทำไปก่อนเลยทำทำ แต่ส่วนที่น่าจะเป็นเรื่องของ อุปสรรคในเรื่องของการทำ Motorbike Content Creation สำหรับผมแต่มันก็ผ่านมาได้เหมือนกันก็คือ การ riding เนี่ยแหละแต่ว่าพอผ่านการฝึกไปเรื่อยอย่างที่เห็นผมไป RC Club ผมฝึกเองอย่างเงี้ยมันก็เลยข้ามตรงนี้ไปได้อีก จะเหลือเรื่องอะไรอีกอะก็ อาจจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่ผมอยากจะทำในอนาคตแล้วกันอาจจะเป็นเรื่องของ การที่จะ interact กับ Motorbike Content Creators ท่านอื่นๆอย่างเงี้ยมันอาจจะมี หลายปัจจัยอ่ะ ความคิดคนมันไม่เหมือนกันไงบางที ถ้ามองในแง่ดีก็ดีแล้วที่เขามองไม่ไกล แบบนั้น หรือ อาจจะเป็นการช่วยเซฟเวลาผมด้วยก็ได้เพราะว่าคนที่ตอบรับก็เยอะมากจนทำไม่ทันเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันถ้าเขามอง ขาดหรือมองแบบผมอาจจะเหนื่อยก็ได้ไง หลักๆคร่าวๆก็คงจะมีเนี่ย challenge ประมาณนี้ โอเคอันนี้อาจจะเป็นอีกอันหนึ่งด้วยแล้วกันนะผมก็คือ ด้วยเราทำคนเดียวอะแล้วก็ผมก็พยายามเรียนรู้ทำอะไรไปด้วยมันก็จะช้า มันก็จะไม่ได้คุณภาพบ้างแต่เชื่อว่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวมันก็จะก้าวข้ามไปเองถ้า เราแบ่งเวลาให้ดีบริหารจัดการให้ดีแล้วก็พยายาม ตรวจสอบพยายามทำให้มันดีขึ้นแล้วก็วัดผลมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนื่องด้วยว่าผมเพิ่งทำนะมันก็คงไม่ได้มีอะไร ที่ดูจะมี rewarding สำหรับผมสักเท่าไหร่ และอาจจะ เป็นเรื่องล่าสุดแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ route plan แล้วกันแต่มันยังเป็นช่วง scouting phase ก็คือเหมือนข้อที่ผ่านมาคือ ผมพยายามทำออกไปก่อนไง ผมก็จะไปสถานที่หนึ่งมันจะเป็นเกี่ยวกับ ภาษาไทยมันเรียกว่า Railway Museum อ่ะ ที่อยู่ตรงสถานีรถไฟกรุงเทพอ่ะ ที่คนจะเรียกเข้าใจผิดกันมาตลอดว่าคือหัวลำโพงแต่นั่นคือสถานีรถไฟกรุงเทพ ที่อยู่ปากทางเยาวราชนั่นแหละ มีคนคอมเมนต์ ก็คือ เวลาจะไปอ่ะมันจะต้องเปิดประตูเข้าไป step หนึ่งคนมักจะนึกว่าปิดผมก็นึกว่าปิดตอนแรกแต่ผมเห็นเขาเขียนว่าให้ถ้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ให้ผลักเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ย ก็คิดเหมือนกันว่ามันปิดมาตลอด ผมก็คิดว่าเนี่ยคงน่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ก็คือเขาก็คงจะไปเยี่ยมชม museum อันนั้นแล้วก็ผลักประตูนั้นเข้าไปแล้วก็ คนที่อยู่ที่ museum ก็จะได้รู้สึกว่า มีประโยชน์เนี่ยคนก็ รับรู้แล้วก็มาเยี่ยมชมสิ่งที่มันมีคุณค่าอะไรประมาณอย่างเงี้ย ส่วนที่เหลือก็ มันอย่างที่บอกมันไม่ได้บอกแต่ผมก็จะเน้นทำอะไรที่มัน มีสาระซึ่งแน่นอน 99.99% ไม่มีใครชอบหรอกก็ ยังไม่รู้ว่าจะมี rewarding อะไรไหมนะแต่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะ เรียกได้ว่าเป็น reward สำหรับผมแล้วกันนะตอนนี้ ข้อนี้ต้องคิดเลยอะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะไอเดียมันมีเรื่อยๆผมเลยแบบ ปัญหาผมคือทำไม่ทันไม่มีคนช่วยมากกว่า ถ้าสำหรับในเรื่อง motivation แล้วกันนะผมอาจจะพูดเป็นลักษณะเหมือนกับ เตือนคนอื่นแล้วกันวิธีที่คิดเพราะว่าผม motivation ผมไม่มี ล้นอยู่แล้วไง อาจจะเป็นว่า ต้องคิดไว้อะทุกคนมี value หรือคุณค่าที่จะนำเสนอให้ นำเสนอสู่สาธารณะ ทุกคน อยู่ที่ว่าเขาจะ คิดดีกับตัวเองขนาดไหนและ มีความตั้งใจที่จะนำ value นั้นน่ะไปสู่ public มากน้อยขนาดไหน ผมคิดว่าถ้าเกิดคนเนี่ยตระหนัก ตรงนี้ได้แล้วเนี่ย มันก็จะ motivate ตัวเองไปได้อะ หรืออะถ้า tough time อะ ผมก็ยังดูไม่รู้สึก tough อะไรเลยอะโอเคคนมันอาจจะแบบ เป็น content creator มามากขึ้นแต่ว่าอย่าลืมสิมันก็ยังมี field ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ให้เราทำได้อีกเยอะอะ ผมว่าน้อยมากเลยนะถ้าในส่วนเรื่องของพวกนี้ อะถ้าสมมุติว่ามันแบบ tough มากๆแล้วกันผมก็ ย้ำจากที่ประโยคแรกที่ผมบอกอะ ต้อง realize ให้ได้ว่าเรามี value ที่จะนำเสนอ ทุกคนมี แต่ value นั้นผมไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ หมายว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีด้วยก็ได้ไงอย่างที่เราเห็นพวก พวกที่มันแบบ ดูแล้วรู้อะว่ามันไม่ได้ดีอะ เป็น convict บ้าง เป็นแบบ drug dealer บ้าง เป็นแบบ มีแต่แบบจูงไปในทางที่แม่งแบบระยำอะ แม่งก็ยังอยู่ได้ แม่งก็อะไรได้ใช่ไหม แต่นั่นแหละ นั่นคืออย่างน้อยเขาเห็นว่าเขามี value แบบนั้นไง แต่ value ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง แม่งอาจจะเป็น value ที่เหี้ยก็ได้ไง หรือเป็น value ที่ดีก็ได้ไง อย่างน้อยเขารู้ไง ก็ต้องพึงระลึกตรงนั้นไว้ โอ้อันนี้ง่าย เพราะว่าณตอนนี้เกียร์ไม่ได้มีอะไรมาก เราเอาณปัจจุบันใช่ไหม ผมก็เนี่ย ไอ้ที่ถ่ายอยู่เนี่ย เอาใช้ทั้งถ่าย vlog แบบนี้ motorbike vlog scouting อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็คือใช้ตัวนี้เลยก็คือ DJI Osmo Action 5 ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมามี ตอนแรกมี Mic 2 มีตัวเดียวไง แต่อันนี้เตรียมเผื่อสัมภาษณ์แล้วมันมีออกใหม่พอดี แล้วราคามันถูกก็ซื้อมา DJI Mic Mini ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็ ส่วนมีเก็บ B-roll หรือ images ต่างๆเนี่ยก็จะเป็น iPhone ผม รุ่นอะไรวะ 13 Pro Max มั้ง แต่คิดว่าในอนาคตก็คงจะต้องมีอัปเกรดขึ้น ผมอาจจะมีโดรนแน่นอนแหละ หรือมี Digital Camera หรือ เรียกอะไรอ่ะ Vlog Camcorder เพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง เพราะนี่มัน Action Cam ไง บางที Footage มัน Purpose มันไม่เหมือนกันอ่ะ ก็อาจจะมีเพิ่มพวกนั้น แต่น่าจะปัจจุบันเนี้ย Action 5 กับใหม่แค่เนี้ย แต่ในส่วนซอฟต์แวร์เนี่ย ผมก็คือผมมีทั้ง Windows ทั้ง Mac OS ไง ผมก็แต่ตอนช่วงนี้มันจะ Windows เยอะหน่อย ผมก็จะใช้ แอปฟรีของมันอะชื่ออะไรนะ Clipchamp ตอนแรก CapCut แล้วมันแบบ เหมือนมัน error มัน export อะไรไม่ได้ ผมก็เลยเปลี่ยนมา Clipchamp แต่ผมก็ plan ว่าในอนาคตก็คงอาจจะถ้าไม่ Final Cut เอ๊ะ ใช่ป่ะ ถ้าไม่ใช่ Final Cut บน Mac OS อะก็อาจจะเป็น DaVinci Resolve อะไรพวกนี้ทำให้มันแบบจริงจังขึ้นแต่มันก็คงอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยไง อันนี้เอาง่ายๆไปก่อนก็ ก็อีกนั่นแหละ ผมเพิ่งทำไง แม่งก็ไม่มีใครมาแบบ คอมเมนต์ หรือแบบ ทิ้ง feedback ไว้ให้อย่างเงี้ย ก็ถ้ามันมีแล้วกันนะ ถ้ามันเป็น constructive นะ ไม่ใช่ troll ไม่ใช่แบบ อะไรที่แม่งไร้สาระ ผมก็คงจะดูแล้วก็ ถ้ามันมีสาระจริงๆแล้วรู้สึกว่า meaningful จริงๆ constructive จริงๆ ก็อาจจะขอบคุณ นะ แต่ไม่รู้ในอนาคตไง มันเยอะมากจนแบบทำไม่ทันหรือเปล่า หรือมันก็น้อยพอที่เราจะ manage ได้ ก็อาจจะตอบ แต่โดยปกติผมจะไม่ค่อยตอบพวกนี้ไง ผมรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ผมคิดว่าคนที่ทิ้งข้อความทิ้งอะไรพวกนี้คงไม่ได้ต้องการ correspondence สักเท่าไหร่ไง แค่อาจจะทิ้งไว้ให้เราทราบอะ FYI อย่างเงี้ย แต่ก็ไม่แน่ในอนาคตก็อาจจะตอบถ้ามันแบบมีแฟนเบสมันเยอะขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกมีแต่แบบ ปัญญาชน มีแต่แบบอะไรอย่างเงี้ย มีคนที่มีวุฒิภาวะ มีคอมเมนต์ที่มันดีที่ มันช่วยให้เราพัฒนาไปได้จริงๆ เราก็อาจจะเนี่ยอย่างน้อยก็คือตอบสั้นๆ ขอบคุณ จะนำไปใช้อะไรประมาณเนี้ย หุบปากแล้วลงมือทำ ที่บอกหุบปากเนี่ย เพราะว่าเขาก็ต้องบอกว่า เวลาไม่มี หุบปากลงมือทำ อุปกรณ์ไม่มี หุบปากแล้วลงมือทำ ทำออกมาได้ไม่ดี หุบปากแล้วก็ลงมือทำ แค่นั้นเองเลย เพราะผมก็เริ่มแบบเนี้ย โอ้โห อันนี้ง่ายมาก ผมก็แบบ ignore เลย ไม่สนใจอะไรเลย ไม่ได้ มันไม่มีคุณค่า เราก็ มองว่า มันเหมือนแบบคนมันอมขี้แล้วพ่นออกมา เราจะไปเก็บขี้มาเคี้ยวใช่ป่ะ แม่งไร้สาระไง โอเค เราเป็นมนุษย์เราอาจจะอ่านแล้วก็โกรธ แต่ว่า ผมอาจจะไปไกลประมาณนึงไง ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้แบบ be offended กับเรื่องแบบอย่างเงี้ย อีกแล้วไง รู้สึกว่าถ้ามันไร้สาระอะไร ก็ อาจจะลบ เพราะมันรกหูรกตา แล้วก็ไม่อยากให้สมมติถ้ามันมี เรามีแฟนเบสอย่างเงี้ย แล้วเขาต้องไปแบบ ไป battle กับไอ้พวกอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เขาก็จะเหมือนเลอะขี้เลอะโคลนไปด้วยไง ก็อาจจะลบอะไรออกทิ้งให้หมด แล้วก็ เพราะมัน ร้อยพ่อพันแม่ สันดาน การศึกษาวุฒิภาวะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วไง เราจะไปหวังให้คนพวกนี้มันคิดดีกันหมด 100% มันก็ไม่ได้ไง อย่างที่บอกถ้ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรก็ ไม่จำเป็นต้องใส่ใจดีกว่า ให้มันทำอะไรเราไม่ได้ดีกว่าไง แล้วที่สำคัญคือ อย่าลืมนะ คนที่คิดอะไรไม่ดีแม่งก็ทำอะไรออกมาไม่ดีอ่ะ และเขา เสียเปรียบคุณด้วยซ้ำนะ เขาจะต้องใช้เวลาคิดมานั่งพิมพ์ เอาเวลาชีวิตเขาอะมานั่งพิมพ์เรื่องไร้สาระ แล้วต้องแบบพิมพ์ให้คนมาด่าแบบเห็นความทุเรศของเขาอะ ผมว่าคนพวกนี้น่าสมเพชมากกว่านะ ไม่มีอะไรจำเป็นจะต้องไปโกรธเลยนะ ถูกปะ จริงๆก็คิดไว้นะ เพราะอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของ management น่ะ เราบริหารงาน เรา run business เราก็คิดเรื่องพวก progress milestone พวกนี้อยู่แล้ว แต่ของผมอย่างที่บอกผมเลือก niche ที่แบบ น่าจะไม่มีใครทำมาก่อนน่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็มันน่าจะมีความ มันน่าจะเป็นไปไม่ได้อะ ที่แม่งจะแบบ popular หรืออะไรอย่างนั้นน่ะ หรือ well aware well received by public ไม่มีทางเลย แต่สมมุติแล้วกันนะ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยาก มองภาพตัวเองในอนาคต 2-3 ปีเนี่ยคงจะมองว่าเราเนี่ย อาจจะเป็น Motorbike Content Creator ที่ ทำแต่เรื่องที่มันแบบดูมีสาระ ดูแล้วรู้สึกว่าโอเค มันได้มุมมองของ ไบเกอร์ที่มันมีด้านที่ดีบ้างอะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อยู่ในประเทศด้อยพัฒนาและยังมีคนที่คิดแบบนี้ มี mindset แบบนี้และประพฤติตัวแบบนี้อยู่ แม้ว่ามันจะน้อยมาก ก็ตาม ก็หวังว่ามันจะเป็นแสงสว่างให้คนที่ ชนกลุ่มน้อยพวกนี้ในล้านคนอาจจะมีสัก 2-3 คนเนี่ย แล้วก็ค่อยๆขยายเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ ดูผมเป็นแรงบันดาลใจว่าโอเค เป็นคนดีก็เป็นได้นะ ไม่ได้ยากอะไรนะ แม้ว่ารอบข้างเรา ก็เหมือนที่น่าจะเห็นในคลิปผมอะ ผมหยุดทุกไฟแดง และแน่นอนผมก็จะหยุดคนเดียวเสมอ ก็ทำได้ แต่พอหยุดไปนานๆมันอาจจะมีบางคลิปเราอาจจะเห็นบ้างมีคนที่เริ่มที่จะหยุดบ้าง แม้ว่ามันจะน้อยก็ตามนะ เต็มที่ผมเห็นนะ ถ้าไม่รวมผมก็คน2คนเอง แต่มันก็ยังดีไง ก็นั่นก็คงจะเป็นภาพที่ผมเห็นในอนาคต โกเนี่ย มันก็เหมือนอย่างที่ผม ทำออกมา ถ้าพอจะเดา ออกอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากจะให้คนรู้สึกว่า จะ4ล้อ หรือ2ล้อ 10ล้อ 18ล้อเนี่ย ถ้าคนที่ดี มีวุฒิภาวะ มีการศึกษา มี เป็นคนที่ดีอ่ะ เป็นมนุษย์อ่ะ เรียกว่าเป็นมนุษย์แล้วกัน ก็จะขี่ได้ดีหมด ก็จะใช้งานมันได้ดีแบบ เป็นประชากรในอุดมคติ แต่ในการคนที่อาจจะไม่ได้มีความเป็นมนุษย์ คนที่ไม่ได้มีความเป็นมนุษย์เนี่ย ไม่ว่า2ล้อ4ล้อ10ล้อ18ล้อเนี่ย ก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นได้ พอกัน หรืออาจจะมากกว่าด้วย แล้วก็2ล้อไม่ได้แบบแย่ซะเสมอไปนะ ผมก็ พยายามจะทำตรงนี้ให้เห็นก็เป็นโก หลักของผม แล้วก็ อย่างที่2ก็คงจะเป็น นี่แหละ เป็นบรรทัดฐานให้รู้ว่า content creation ในอีกมุมหนึ่งเนี่ย มันก็มี แล้วมันก็ ไม่อยากจะบอกว่าโตได้ว่ะ เพราะแม่งไม่มีทางเป็นไปได้เลย แต่เอาว่าถ้ามันโตได้ก็คือ อ่ะ มันอาจจะโตได้ก็ได้นะ มันก็จะได้มีคนทำเรื่องที่ดีๆ กันมากขึ้น ไม่ใช่ทำแต่เรื่องแบบปัญญาอ่อน เรื่องแบบ ไร้สาระ ที่เราเห็นกันอยู่ดาษดื่น อ่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ คำถามในส่วนของ Motorbike Content Creator ที่ผมจะถาม Motorbike Content Creator ในส่วนของ Content Creation นะ คิดว่าคงจะครบถ้วนอันเนี้ย 10 ข้อเนี้ย น่าจะใช้หมดเลย เพราะดูแล้วรู้สึกว่าเป็น คำถามที่ดีอะนะ และน่าจะช่วยให้ แฟนเบสของคุณ ถ้าไม่ชอบคุณมากก็ เรียกว่าอาจจะดึงดูดคนที่ตรงกับ niche ของคุณหรือ character หรือ target group ของคุณ มากขึ้นแล้วกัน อ่ะ สำหรับอันนี้จบเท่านี้